กลับมาพบกับท่านผู้ชมทางช่องทาง YouTube อีกแล้วครับท่าน กับรายการ รายการอะไรลูก
รายการคู่หูดูโว่
คู่หูดูโว่ น้องธรรมะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม <laughs> คลิปนี้พ่อเบนจะมาสอนลูกร้องเพลง ร้องเพลงของพี่ป้าง ไม่มีใครไม่เคยร้องไห้ ทุกคนก็เคยร้องไห้ ให้ลูกอยู่แบบผู้เท่าทันโลกนะครับ แบบผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แบบความว่างเปล่า มองโลกนี้ให้ว่างเปล่านะครับ เอาเพลงนี้นะครับลูกนะ วันนี้นะ เอาไปสักผลงานเพลงนะครับ ชอบไหมครับ
เนี่ย
<coughs> ฉันไม่รู้เธอแบกรับอะไรไว้มากมาย เหมือนคล้ายๆ เธอปวดร้าวที่ข้างใน แต่ฉันรับรู้ถึงความกดดันที่เธอกลั้นน้ำตาเอาไว้ ดูเหมือนเธอไม่ยอมให้ใครมองว่าอ่อนแอ จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมา เธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไปในโลกใบนี้ ใช่ไหม อยากจะลองร้องเลย ร้องไห้ ลองออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้วกวน ทุกๆ คนก็เคยร้องไห้ ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที เพื่อเธอจะมาฮึดสู้ไหว เธอบอกฉันว่าไม่มีใครเข้าใจหรอก กับความช้ำชอกที่เธอต้องเจอล้นเอ่อ แต่เธอรู้บ้างไหมว่าไม่มีใครที่ไม่เคยน้ำตาล้นเอ่อ แม้จะดูว่าเขาเลิศเลอแค่ไหนก็ตาม จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมา เธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไปในโลกใบนี้ ใช่ไหม อยากจะลองร้องเลย ร้องไห้ ลองออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้วกวน ทุกๆ คนก็เคยร้องไห้ ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที เพื่อเธอจะมาฮึดสู้ไหว เธอบอกฉันว่าไม่มีใครเข้าใจหรอก กับความช้ำชอกที่เธอน้ำตาล้นเอ่อ แต่เธอรู้บ้างไหมว่าไม่มีใครที่ไม่เคยน้ำตาล้นเอ่อ แม้จะดูว่าเขาเลิศเลอแค่ไหนก็ตาม จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมา เธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไปในโลกใบนี้ ใช่ไหม อยากจะลองร้องเลย ร้องไห้ ลองออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้วกวน ทุกๆ คนก็เคยร้องไห้ ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที เพื่อเธอจะมาฮึดสู้ไหว เพื่อเธอจะมาฮึดสู้ไหว